สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เลครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ เค เค เจ ดี ครัวคริตจานด่วนนั่นเอง พี่คิดถามนิดนึง
ครับ
พี่คิดมีแบบว่าการแบบว่าแพ้ท้องแทนภรรยาหรือ
มีมีผมเป็นผมเป็น
เมียบ้างไหม จริงป่ะเป็นไงบ้าง
ก็แบบเวียนศีรษะแบบว่าคลื่นไส้ใจเจียนแต่ผมยังถือว่าเป็นน้อยถ้าเทียบคนอื่นอืม
อืม เฮ้ยคือมันจะเป็นไปได้ไง เพราะว่าจริงๆแล้วลูกเนี่ยมันอยู่ในท้องของภรรยาใช่ป่ะ แล้วจะคุณจะแพ้ท้องเนี่ยมันมันแปลกมาก
อืม เขาบอกโบราณเขาบอกว่าผู้ชายที่แพ้ท้องแทนเมียเนี่ยแปลว่าผู้ชายคนนั้นน่ะรักเมียมาก
อืม จริงดิ
ครับ
แต่อย่างไรก็ดีวันนี้เนี่ยผมมีวัตถุดิบสำหรับคนที่แบบว่าแพ้ท้องแทนภรรยาแฟนหรืออะไรก็แล้วได้อันนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสุดยอดเลย
ได้ด้วยเหรอ อืม
คือแบบว่าตำราโบราณโบราณเลยนั่นก็คือนี่ครับท่านผู้ชมครับอยู่ในมือผมแล้วนี่สับปะรดอย่างไรก็ดีนะเขาบอกว่าสับปะรดเนี่ยเขาบอกว่ามันมีกรดอ่อนใช่ไหมช่วยย่อยอาหารนะครับ
อ่า ครับผม อ่า อ่ามันหวานอมเปรี้ยว
อ่าประมาณนั้นแล้วก็อย่างเนี่ยมันเต็มไปด้วยวิตามินแบบว่าหลายอย่างมากๆอันนี้อันนี้จริงๆไม่ใช่แค่นั้นนะมันช่วยเสริมสร้างการเจริญเติบโตของน้องหนูที่อยู่ในครรภ์
โอ้โหสุดยอด อืม อ่ะพี่เดชเราเริ่มเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลาปลอกเลยนะฮะเออเน
อ่ะ โอเคนี่อยู่นี่ สวยงาม่
สวยงาม
ไอ้ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ
อืม
แกนแกนสับปะรด
ตรงเนี้ยเออเราชอบอ่ะ
อืม
ฝรั่งชอบกินแกนสับปะรดอ่ะ
หรอ
อืม
ก็แต่ก่อนมันมีอาจารย์แลกเปลี่ยนภาษาอังกฤษมาค่ะเขาก็ไม่ซื้อสับปะรดกินเขาไปซื้อแกนสับปะรดมานั่งกิน
อืม
เขาเป็นคนหรือช้าง
เรานะฮะจะทำขนมนะครับต้องบอกว่าเป็น สับปะรดเคลือบนมข้นหวานช็อกโกแลต
ครับผม
ง่ายมาก
เดี๋ยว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 แป๊บหนึ่งวันนี้ไม่มีการตั้งเตาไม่มีอะไรเลย
เป็นขนมที่
แบบใช้ความร้อนอะไรนิดนึงจะไปอบหรือว่าจะไปผัดหรือจะไปทอดหรือจะไปแกงหรือจะไปต้มจืดอะไรเงี้ย
วันนี้เราไม่มีพี่เล
อ๋อแก๊สหมดเหรอ
เราก็เพิ่มความอร่อยจากนี่หน่อยดีกว่า
ครับผม
เพิ่งมาใหม่เลยครับผมนมข้นหวานช็อกโกแลตแบบหลอดบีบต้องบอกเลยว่าทุกอย่างคุณสมบัติเหมือนเดิมนะครับผมเพิ่มความมันความหอมความหวานความเข้มข้น
ครับผม นะฮะโอ้โหรสช็อกโกแลตรู้สึกว่าเป็นที่แรกในไทยนั้นที่ทำด้วยเดี๋ยวก่อนนี่คือจะจบแล้วเหรอ
ก็ยังไม่จบเด็กเพราะเฮียไม่ช่วยอะไรผมเลยเนี่ยเราเด็
อ๋อ
อ่าเรียงไปเรียงไปเรียงไปอ่า แล้วเราก็ราดด้วยนมอีกทีนึง
อืม
ปั๊บ นี่ พี่เล โรย
การโรยงาอย่างถูกวิธีนะผมว่ามันต้องดู
อืม
โรยอะไรนะ
โรยงา
มันไม่ใช่งามันคือมะพร้าวคั่วพี่เล
อ๋อมะพร้าวคั่วโทษโทษโทษ อ่ะโอเค
อ่าอย่างนั้น เราสามารถเติมได้ตรงที่แบบว่าช็อกโกแลตน้อยๆเออให้มันให้สวยงามให้สวยงามอ่า
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็เอาเข้าเตาอบ
ไม่เข้าแล้วแค่นี้แหละปั๊บปั๊บอยู่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพื่อความน่ารักของรายการเรานะฮะมีน้องนกฮูกนิดนึง
ครับ นกคู่นี่คือแปลว่าผู้ที่ไม่ยอมนอน
นี่น่ารักเชียวอีกสักอันไหม
นะฮะปั๊บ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 นะ อือหือแล้วเดี๋ยวเรากินตรงนี้กันนะ
อืม คือมันไม่ค่อยโดนสับปะรดเลยว่ะ
นี่เราก็ต้องอย่างนี้เพื่อนปั๊บ
ลูกกับเขียวของเรา
เฮ้ยมันโอเคเลยนะไอ้ความหวานของช็อกโกแลตมันจะหอมเข้มข้น แล้วมันมาตัดกับความเปรี้ยวเปรี้ยวที่แบบว่าเป็นเปรี้ยวชุ่มฉ่ำของของตัวสับปะรดเฮ้ยอร่อยเลยอ่ะ
แล้วเป็นเมนูที่ทำง่ายคือง่ายไปกว่านี้ไม่ได้แล้วท่านผู้ชมครับ
จริง ใช่นี่คือแบบว่าง่ายมากนะครับถ้าเกิดคุณมีนมข้นหวานเนี่ยติดบ้านไว้เนี่ยก็สามารถเพิ่มความอร่อยที่มีคุณประโยชน์ที่ดีให้กับตัวคุณเองได้
ถูกต้อง ไหนย้ำอีกทีได้มันเหมาะสำหรับใคร
พร้อม กับคุณภรรยาที่กำลังแพ้ท้องอยู่
ครับผม
ในช่วงสองเดือนครึ่งนะฮะ
นะฮะ
สองเดือนแรกสามเดือนแรกของของการท้องการตั้งครรภ์หรือกับคุณสามีที่แพ้ท้องแทนภรรยา
อือฮึ
แบบผมอันนี้ก็สามารถแก้อารมณ์เวียนศีรษะคลื่นไส้ได้และสิ่งที่ดีที่สุด ช่วยย่อยด้วยไปละปวดท้องมาก
บอกแล้วคือผมจะย้ำอีกทีนะครับมันมีเรื่องของแบบว่ากรดอ่อนๆนิดนึงแล้วก็อุดมไปด้วยวิตามินเยอะแยะมากมายนะครับเหมาะสำหรับคนที่กำลังแพ้ท้องอยู่หรือว่า
อืม มันไม่ต้องเริ่มใหม่ก็ได้ไปละเดี๋ยวเจอกับเมนูดีๆใหม่ครับในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับอืม
<laughs> บายบายสวัสดีครับ การปอกง่ายๆมันถูกไหมอะ
มันถูกมาก
ทำไมตามันเยอะจังอะเอาตาออกไงอะ
เออ
คุณทำเป็นปะ อันนี้ถูกต้องปะ
ใช่ไหม
เอาที่สำเร็จมาเลยดีกว่าทีมงานครับขอบคุณครับอ๋อนี่เขาตาออกอย่างเดียวนี่หว่า
คือเขาทำออกมาเยอะเย้ยเราไงว่ามึงทำอาหารได้แต่ปอกสับปะรดไม่เป็นว่ะ
โอ้ยอย่างนี้คุณก็แบบว่าแพ้ท้องตลอด
ไม่ไม่เดี๋ยวเฉพาะตอนที่แบบลูกมาพอ
แต่คุณไม่เป็นคุณก็แบบเวียนหัวนิดหน่อยใช่ไหม
มึนหัวแล้วแบบมันจะมึนๆดูงงๆ
อันนั้นแพ้ท้องแทนเมียหรือแฮงวะ
อย่าลืมติดตามชมครัวคริตได้ทุกวันพฤหัสและศุกร์ใช่ไหมพี่เล
ถูกต้องนะครับถ้าเกิดดูไม่ทันก็ดูได้ในเงาะทีวีนะครับใน YouTube ก็มาสับตะไคร้ได้เลยนะตอนนี้
ไม่ใช่สับตะไคร้ subscribe
ถูกต้อง
แต่พอทำรายการอาหารก็เป็นอาหารไปหมดแล้วอย่าลืมนะครับพฤหัสศุกร์เก้าโมงครึ่งหรือเงาะทีวีและ subscribe กันนะจะได้มาเป็นเพื่อนกัน
จ้ะ